สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนาย Double X นะครับแหมท่านผู้ชมครับเราเคยรู้จักเกมนี้กันด้วยใช่ไหมครับ <laughs> แหมเราหายกันไปนานกับเกม One Punch Man The Strongest ของเรานั่นเอง <laughs> เราแบบว่าผมเนี่ยไม่ได้แทบไม่ได้เข้าเกมนี้เลยนะคือช่วงเวลาที่ ไปเข้าค่ายหลังจากไปเข้าค่ายรอดอใช่ไหม12 วันที่ผมได้อัพคลิปลงไปใช่ไหมผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับดูท่านผู้ชมครับดูตัวผมดิผมยังมีแบบซอมบี้แมน โกลีบาร์อะไรยังเหมือนเดิมเป๊ะนะครับนานๆจะเข้ามาทีนะครับคือเอาง่ายๆแทบไม่ได้เข้าเลยนะครับเพชรมี7,500แถมมี return ฮีโร่ใหม่ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูสักนิดแล้วกันนะฮะ ประมาณนั้นเลยนะครับคือไม่ได้เข้านานมากประมาณแบบแทบจะเป็นเดือนได้เลยมั้งครับก็คือแบบ ตั้งแต่แบบโอ้โหช่วงดาร์กชายเนี่ยดาร์กชายล่าง SR บวกเข้ามาตอนตู้แรกใช่ไหมแล้ววันนี้ครับมันเข้ามาให้ return นะครับซึ่งผมอะดองตั๋วดำไว้ประมาณ130ตั๋วแล้วตอนนี้มัน return กลับมาให้สุ่มใหม่ผมก็เลยจะซื้อตั๋วเนี่ย จาก131ตั๋วเนี่ยไปมันน่าจะได้ประมาณ160กว่าตั๋วนะซึ่งผมจะซื้อมาแล้วก็จะมาสุ่มดาร์กชาย SSR บวกนั่นเองนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้การันตีแต่ผมก็อยากจะเสี่ยงดวง <laughs> ใช่เขาว่าอยากจะเสี่ยงดวงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นไหมก็ถือว่าจำเป็นนะครับเพราะว่าตัวพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะแบกพวกด่าน story หรือว่า ท้าสู้ดวลฮีโร่อะไรเงี้ยได้ดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาซื้อตั๋วดำก่อนแล้วกันนะครับใครสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าตั๋วดำซื้อตรงไหนนะครับซื้อตรง market นะครับกดมาที่รายวันแล้วก็เลื่อนไปด้านขวานะครับหรือว่าเลื่อนไปทางด้านซ้ายอะไรเงี้ยเลื่อนขวาซ้ายขวาซ้ายมันจะอยู่ข้างๆซื้อแท่งพลังงานนะครับมันจะขายประมาณ36ตั๋วต่อ1รอบตู้ return นะหรือว่า1รอบตู้ให้ที่มันให้สุ่มนะผมซื้อได้ประมาณ30กว่าใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวผมก็โอเคมันก็จะมี65ตั๋วดำ65อะไรอ่ะ165ตั๋วดำนะครับก็คือเราจะมาสุ่มกันนั่นเองนะฮะโอเคก่อนจะสุ่มเดี๋ยวผมขอทำใจสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอกดรับของให้หมดก่อนนะครับ พอดีว่าคือผมดูนี้ด้วยโอเค ดูการันตีนะครับว่ามันการันตีเท่าไหร่โอเคมันการันตี180ใบแล้วผมมีเท่าไหร่วะ ผมน่าจะมีหินเลื่อนขั้นฮีโร่เนี่ยไว้1อันโอเคมารอบแรกกดเลย ผมไม่อยากจะลุ้นเท่าไหร่หรอกแต่10ใบแรกอ่ะผมว่ามันน่าจะต้องผมไม่รู้เหมือนกันขออย่าเกลืออย่า180ใบก็พอเพราะ160ใบนี้มันไม่น่าได้นะครับมาเปิดมาต่อยเข้าไป เฮ้ย เย้เคเดี๋ยวเฮ้ยทองว่ะเชี่ยเชี่ยเย้เคเดี๋ยวกะหวานอย่าบอกนะอย่าบอกนะโอ้ยเค โอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมึงเล่นกูตั้งแต่โลแรกเลย10ใบแรกมึงไม่ให้กูทำอะไรเลยใช่ไหมโอ้แคปเลยผมนี่แคปเลยเชี่ยไอเชี่ยขนลุกไอเซสตั้งแต่กุลิบาสแล้ว เฮ้ย10ใบแรกท่านผู้ชมผมถามจริง มันเกินไปไหม <laughs> โอ้โหมันเกินไปไหมอ่ะ10ใบผมได้เลยเหรอเฮ้ยได้จริงๆท่านผู้ชม ไอ้คนเชี่ยอะไรจะดวงดีขนาดนี้วะเฮ้ย ดวงดีเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ผมต้องใช้กี่อันวะผมถึงจะได้ หินเลือดอัพฮีโร่4อันใช่ไหมโอ้โห4อันก็180อันพอดีเลยว่ะเชี่ยผมต้องมานั่งลุ้นอีกเลยได้ว่าผมจะได้ ไอเศษหินฮีโร่เลื่อนขั้นฮีโร่เนี่ย โอ้สวยแล้ว โอเคแล้วกดไปเลยครับ เฮ้ย เชี่ยใจจะวายเชี่ย อยู่ๆก็สุ่มได้หินแล้วไม่ได้หินฮีโร่นะได้หินดาร์กชายเลย โอ้ขนลุกเลยท่านผู้ชมเชี่ย ชายอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้มีแต่นาย Double X นี่แหละครับดวงดีขนาดนี้อ่ะ10ใบก็ได้เลยอ่ะโอ้โหผมนี่ โอ้โหพูดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> มันเล่นผมตั้งแต่รอบแรกเลยอ่ะท่านผู้ชม มาแล้วต่อยมาแล้ว2รอบ3รอบแล้วใช่ไหมเราอาจจะหมดไม่รู้ว่าจะหมด160ใบหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่อยากให้มันหมดทุกแบบทุกหน่วยทุกเม็ดทุกหน่วยนะเพราะว่าผมอยากจะเก็บไว้สุ่ม UR ด้วยอะไรประมาณนี้ มารอบที่4ครับ โอ้โหยังอึ้งไม่หายได้ของแบบจำเป็นที่สุดในโลแรกคือแบบไม่ต้องแบบเหนื่อยใจไม่ต้องกังวลใจอะไรอีกแล้วนะฮะ ที่เหลือก็แค่แบบ สุ่ม หาชิ้นใช่ไหมคือผมมีเศษฮีโร่ไว้แล้ว1ชิ้น1เหรียญผมแค่หาอีกต้อง1เหรียญแล้วก็ผมก็จะได้การันตีอีก2อันถ้าผมแบบ เปิดในประมาณเท่าไหร่วะ80ใบมั้ง อันนี้รอบที่6แล้วปะผมจำไม่ได้นะโอเคมา ต่อยเข้าไปใส่ตามาผม เอ้ยมันค้างเงี้ยขี้มันค้างว่ะเชี่ยทองมันแล้วว่ะขอหน่อยขอเหรียญขอเหรียญโอ้อันนี้น่าจะได้ตัวนะครับ <laughs> ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันอยู่โอ้โหเป็นไงล่ะ super alloy ดาร์กชายกล้ามพี่นี่มันโคตรใหญ่โคตรโต <laughs> นะ รอบที่7แล้วป่ะผมไม่ได้นับเอ้ยผมลืมนับว่ะผมลืมนับช่วงประมาณ40 50 60ด้วยแหละมา แล้วยัดเข้าไปอีกรอบขอแบบ หินเลื่อนขั้นสักอันนึง แล้วแบบผมจะปลาบปลื้มปิติตันใจมาก <laughs> คือได้ของดีมาตั้งแต่โลแรกอะท่านผู้ชมครับผมไม่อยากจะนึกไม่ฝันเลย มันก็ดวงดีเกินไป10โลแรกก็ได้เลย10ใบแรกก็ได้เลยครับ มา หาหินเลื่อนขั้นอีกอันเดียวแล้วผมก็ต้องเอาไปปั้นแล้วรอบนี้ผมสัญญาว่าผมจะเล่นแบบให้มันต่อเนื่องนะ ผมจะพยายามอัพ คลิปเกี่ยวกับ One Punch Man เรื่อยๆแล้วกันนะครับเฮ้ย ทองอีกแล้วเหรอ2อันด้วยเย็ดเคเอ้ยได้หินแล้วว่ะเชี่ยได้โอ้โหได้ตัวด้วย เชี่ยเฮ้ย มันดวงดีไปวะเนี่ย เฮ้ยมัน GM เขาเป็นไรอ่ะ หรือว่าเขาปรับ rate อย่างนี้กันปกติแล้ววะท่านผู้ชมท่านผู้ชมสุ่มได้แบบอย่างนี้บ้างปะ ท่านผู้ชมสุ่มแบบหลุด rate แบบนี้บ้างปะเฮ้ย แล้วผมก็เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะ โอ้ผมต้องสุ่มอีกรอบหนึ่งใช่ไหมผมถึงจะได้การันเอ้ยไม่ดิโอ้โห120ใบเลยเหรอ ผมต้องสุ่มเสีย120ใบเลยนะผมถึงจะได้การันตีอันนี้ด้วยนะ เออว่า เฮ้ยท่านผู้ชม มันเกินไป <laughs> มันแบบมันดวงดีเกินท่านผู้ชมดวงดีแบบผมปะคือแบบผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาปรับ rate ให้มัน drop ง่ายให้มันแบบสุ่มได้ง่ายหรือว่าผมสุ่มได้เอง เออโอ้โหผมตกใจเลยผมขนลุกเลย ได้เล่นเหรียญไวมากนะครับได้1อันแล้ว แล้วผมก็ได้อีก1อันตอนนี้ผมมี3อันใช่ไหมในการที่จะอัพขึ้น SSR บวกนะครับ โอเคปะสุ่มรอบที่เท่าไหร่แล้ววะรอบเมื่อกี้น่าจะ70มั้งรอบนี้น่าจะ80นะฮะ โอ้โห โคตรหลุด rate นะครับ GM ใจดีเกินนะครับ ขอกราบแนบแทบร่องหน้าผากนะครับ <laughs> มาเราได้เป็นอะไรแปะเข้ามาบีดคิงโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้คือจะโกงจะเกลืออะไรคือ <laughs> ไม่แบบไม่โกรธเครือแล้วไม่โกรธเกรี้ยวแล้วคือตอนนี้คือได้สิ่งที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> คือจะเสีย120ใบก็ยังได้นะครับก็ไม่ได้เคืองอะไรนะครับ นะ มา แล้วต่อยเข้าไปโบเข้าให้ จะมาหรือเปล่าเฮ้ยเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยมันทองออกบ่อยเกิน100ใบเองปะเนี่ยเอ้ย600ใบเองนะผู้ชมเฮ้ยแล้วได้เหรียญด้วย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย GM ดักฟังผมอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยผม GM ดักฟังผมทางไหนอะไอ้เหี้ย GM ดักเปิดติดเครื่องดักฟังไว้ในบ้านผมเนี่ยเฮ้ยคุณเริ่มหวั่นใจแล้ว บ้านคุณเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชม100ใบอะผมได้สิ่งที่ต้องการหมดเลย ทำจริงผมแบบผมได้อะไรบ้างวะผมได้หินเลื่อนขั้นดาร์กชาย1ชิ้นใช่ไหมผมก็ต้องปลดล็อกอันนี้โอเคผมปลดล็อกเลย ผมได้หินเลื่อนขั้นฮีโร่มา4ชิ้น ได้3ชิ้นแล้วกันนะใน100ใบอ่ะแบบได้การันตีมาชิ้นหนึ่งได้สุ่มอีกจาก2ชิ้นและแถมในสุ่มนั้นผมก็ได้หินดาร์กชายอีกนะครับโอ้โห มันสุดไป <laughs> GM ติดเครื่องดักฟังไว้ในบ้านคุณจริงๆใช่ไหมผมเริ่มสงสัยแล้ว <laughs> มาแล้วรวมร่างเลยนะครับ ประสานร่างมาโอ้โหแล้วหมัดเข้าไป smash Texas Smash <laughs> ผมตั้งชื่อท่า Texas Smash นะครับโอ้โห super alloy ดักชัย SSR บวกนะครับโอ้โหตัวแม่ง คือถามว่าตัวทำไมผมถึงอยากได้มันขนาดนั้นไม่เก็บตั๋วรอ UR นะครับคือตัวมันเนี่ย มัน buff ทั้งทีมให้มันอึดขึ้นนะครับ 40% ใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้ สะท้อน damage 40% ด้วยนะครับอันนี้เป็นท่าธรรมดาเนาะ skill 1ก็จะเป็นโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ 120% 120 พันเลนมาสั้นลิ้นพันไปแล้ว 120% พันเลนโจมตีนะครับแถม ulti ของเฮียแกเนี่ยก็คือจะ ulti ตาม HP เลือดด้วยนะครับสร้าง damage สูงสุด 120% กับค่า HP สูงสุดก็คือคิด damage เนี่ยจาก 120% 20% ของ HP สูงสุดก็คือเอา HP มาคำนวณนั่นเองนะครับก็คือถ้ายิ่งเลือดเยอะก็จะยิ่งอึดนั่นเองนะฮะอันนี้คืออะไรครับ passive ก็คืออ๋อโล่คุ้มกันนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วก็จะคืนชีพ อันนี้ผมอ่านเนี้ยผมยังอ่านไม่เข้าใจแต่ passive ก็คือผมเข้าใจแล้ว passive เข้าใจไม่ยากเลยครับลด damage bonus หรือว่า damage ลงเนี่ยประมาณลด damage กับลด damage bonus ลง 40% นะครับแล้วแถมจะสะท้อน damage ของผู้ที่กระทำ damage ใส่เราแล้วก็คือคนที่ตีแล้วเนี่ยกลับไปยังศัตรูเนี่ย 40% นั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะก็คือตัวเฮียแกเนี่ยโคตรที่จะเอามาเป็นแบบตัวแบกนะครับถึงแม้ meta UR จะมานะฮะแต่ก็ยังมีคนใช้ตัวเฮียแกอยู่นะตัวเฮียดาร์กชายนะครับก็คือ ตัวเฮียแกเนี่ยมันครบเครื่องเกินไปนะครับมันเป็นแทงที่แบบ sup ทีมก็ได้นะครับแถมเอามายืนแทงก็ได้ ulti ก็แรงตาม HP อีกนะครับประมาณนั้นมันก็เลยจะแบบเอามาสู้ด่านสู้อะไรพวกนี้ได้เก็บฟาร์มของอะไรได้ดีนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
I am the storm that is approaching.